แม่เมื่อยขามากเลยเนี่ย
เป็นไงบ้างครับคุณแม่โบครับ เมื่อวานไปถ้ำนาคีมาวันนี้มาลุยผาแด่นโต
เมื่อยค่ะเมื่อยขา
ระวังหัว เฮ้ย นี่เดี๋ยวเดินไปกับน้องบิ๊กไบค์นะครับ น้องบิ๊กไบค์อยู่ที่เตางอยนะครับ โอ้สวยมากเลย โอ้ โหลานพญานาค ดู กิ่งต้นไม้ต้นใหญ่ ดูน้องบิ๊กไบค์พก มาห้องมาด้วยนะครับ ใบอุ้มอะไรมาด้วยลูกปิกาจูเหรอ ไว้ปล่อยพลังเหรอลูก <coughs> เตาง่อยข้างล่างนะ อันนี้วันเสาร์เลยโบ พญานาคแบบเนี้ยนาคปกอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้นะ ตรงนี้อันนี้ผมไม่ได้มาตอนนั้นยังมายังไม่เสร็จนะครับ มาดู โอ้อ๋อพญาเต่า รูปพญาเต่า โอ้ ถ้ำอยู่ตรงนี้นะครับโอ้สวยงามมากครับ อันนี้พระนาคปก ลานนาคราช แม่โบไปไหนแล้วลูก แม่โบไปอุ้มพญานาคแล้วปะ แม่โบ ครับ <coughs> เดี๋ยวนะ
เร็ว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 เดี๋ยวจะแซง
ทางนี้ลูก ทางไหน ไหนของไบร์ทอันไหนลูก เอาสีอะไรครับ เอาพญานาคสีอะไรลูก เอาสีอะไร สีแดง โอ
เอาธูป้ไปลูบด้วย เอาธูป
ธูปด้วย3ดอก อ่ะ
อยู่ทางนั้นเขามัดไว้เรียบร้อยสามอัน
เออเอาของเขา อ่ะลูกอ่ะ
เอาเดี๋ยวเอาธูปเอาให้เขาแล้วกัน เอาหนักเงินเนี่ย ปึ๊บ
เอาโนโน
บ้า ไปอธิษฐานนะ เดี๋ยวน้องบิ๊กไบค์จะพาไปไหว้ พระพุทธ ชัยราชา นี่นะครับ องค์พระพุทธชัยราชาที่ พระถ้ำผาแด่นนะครับ
อ่ะเดี๋ยวแม่ไปจุดก่อนนะ ถอดรองเท้าใช่ไหม ต้องเอาแท็บแท็บออกก่อน
ไม่ต้องถอดก็ได้มั้งบิ๊กไบค์ลูก บิ๊กไบค์ไม่ต้องถอดก็ได้ครับ ไม่ต้องถอดก็ได้ เพราะว่าไม่ได้เดินขึ้นพรม ไม่ต้องถอดก็ได้
ไม่ต้องถอดก็ได้ลูก อ่ะโอเค
ถอดแล้วก็ถอด
อ่ะไป เดี๋ยวแม่ไปจุด ธูป
พญานาคครับ
องค์ปู่
องค์พญานาค
องค์พญานาค
มาอธิษฐาน มาตั้งนะโมด้วยกันเหรอ ถือ เอ้า องค์พญานาคเหมือนที่เสื้อป่ะ เหมือนที่เสื้อเต่างอย เหมือนนะ พระพุทธชัยราชา
อ่ะไปนั่งตรงนู้นก็ได้ลูก
ตรงนี้แหละ มีป้าย
อ่านั่งลง เอาขาหุบเอาถวายขึ้น เอายกขึ้น ยกพาน หันหน้าไปทางนู้น หันองค์ท่านไปทางนู้นสีแดง อ่ะท่องตามแม่
ยังไงก็ได้
อ่ะท่องตามแม่ นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ